ยายนี่เธอเต้นดีๆหน่อยสิเอ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับปิ๊งเต้นดีๆดิ
ก็เธออะอ้นอะไม่แหมเรามาสอนอย่างนี้เธอก็เอาอย่างงั้น
แหมแล้วบอกจะไปเที่ยวภูเก็ต
โอ๊ยตายแล้ว
นี่ผมว่าอย่างนี้ถ้าคุณเต้นอย่างนี้ไม่ได้ไปเที่ยวภูเก็ตแน่นอนเลย
ก็เธอถ้าเธอทำดีๆมันก็ต้องได้สิแหมเธอนี่
อ้าวทุกคน หยุดก่อนทางนี้นิดนึง ที่พี่นัดพวกเรามาในวันนี้นะก็คือจะมาสอนลีลาศให้กับพวกเราไว้ในงานของบริษัท จะได้โชว์เซอร์ไพรส์ท่านประธานนะที่ประธานจะมาร่วมร่วมงานกับพวกเรา
ใช่แล้ว
นะ
ก็ดี
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะสอนจังหวะ
นะ
ใช่
ชะชะให้เอาเริ่มจังหวะชะชะนะครับเท้าผู้ชายข้างซ้ายขึ้นหน้า นับสองถอยข้างขวาสามแยกสี่ และชิดซ้ายถอยหนึ่ง ข้างขวาถอยหลังนับสองขึ้นหน้าซ้ายสามสี่และชิดแยกขวานับหนึ่ง
จังหวะชะชะช่าจะเริ่มนับจากจังหวะที่สองก่อนนะคะ โดยวิธีการวางเท้าของผู้ชาย เริ่มจากก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านับสอง เท้าขวาวางลงที่จุดเดิมนับสาม เท้าซ้ายแยกลงนับสี่ พร้อมกับถอยเท้าขวาลงมาชิด ต่อด้วยก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังนับหนึ่ง ต่อเนื่องจังหวะที่สอง โดยเริ่มจากก้าวเท้าขวาตามลงนับสอง เท้าซ้ายวางลงจุดเดิมนับสาม เท้าขวาแยกขึ้นนับสี่ พร้อมกับก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาชิด และต่อด้วยก้าวเท้าขวาแยกขึ้นนับจังหวะที่หนึ่ง เป็นการจบการนับจังหวะของฝ่ายชายค่ะ
โอเคสำหรับเท้าผู้หญิงนะครับเดี๋ยวเชิญคุณออนสอน
ค่ะ ผู้หญิงเราสู้ตายนะคะ ผู้หญิงก็คล้ายๆกับผู้ชาย แต่ว่าเราจะเริ่มจากถอนเท้าขวานะคะ วางหลังนับสองซ้ายก้าวนับสามขวานับสี่ ชิด แล้วก็ขวานับหนึ่งเป็น แล้วก็ก้าวซ้ายนับสองขวาถอนหลังสามซ้ายนับสี่ ชิด และหนึ่งเป็นสองสามสี่ชิดหนึ่งสองสามสี่ชิดหนึ่ง
สำหรับวิธีการวางเท้าของผู้หญิง ก็เริ่มนับจากจังหวะที่สองเช่นกันค่ะ โดยการวางเท้าของผู้หญิง เริ่มจากเท้าขวาก้าวลงนับสอง เท้าซ้ายวางลงที่จุดเดิมนับสาม เท้าขวาแยกขึ้นนับสี่ พร้อมกับก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาชิด ต่อด้วยก้าวเท้าขวาไปข้างหน้านับหนึ่ง เท้าซ้ายตามนับสอง เท้าขวาวางลงที่จุดเดิมนับสาม เท้าซ้ายแยกลงนับสี่ พร้อมกับถอยเท้าขวาลงมาชิด และต่อด้วยก้าวเท้าขวาแยกขึ้นนับจังหวะที่หนึ่ง
อ่า
ได้
พอตรงนี้ได้เบสิกพื้นฐานแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นวิธีวางมือคุณออนครับขอยืมหน่อยนะครับ
อ่า <laughs>
สตาร์ทเหมือนเดิมแต่แตกต่างจากแทงโก้นะครับลาตินจะต้องตั้งฉาก ข้อศอกชนกันส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ มือซ้ายของผู้หญิงวางบนไหล่ขวาของผู้ชายมือขวาของผู้ชายแตะที่ด้านหลังของผู้หญิงนะครับ
มันจะมีเปลือก
เริ่มนะครับสอง สาม สี่และหนึ่ง สอง สาม สี่และหนึ่ง สอง สาม สี่และหนึ่ง สอง สาม สี่และหนึ่ง
สวยงามมากค่ะสำหรับโชว์ของพนักงานของเรา
ครับส่วนใครจะสามารถไปเที่ยวหรือไม่ได้ไปเที่ยวไม่สำคัญหรอกครับสำคัญแต่ว่าพวกเขาสามารถเต้นลีลาศกันได้แล้ว
ใช่แล้วค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะดิฉันคิดว่าคุณเองก็สามารถทำได้ค่ะ